ยังคง challenge กับ เกรดตัวละครต่อ สวัสดีทุกท่านนะครับผม รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรนะ ใครมาดูแล้วแบบชอบ หรืออยากนำเสนอคอนเทนต์อะไรก็ออกความเห็นได้นะแบบ อยากรู้เรื่องอะไร แต่ไม่เอาเรื่องประเภทเขาเรียกว่าอะไรนะ test damage หรือว่าไกด์ตัวละครเลยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องประมาณว่า สงสัยเนื้อเรื่องเกี่ยวกับตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ย คือสามารถใส่มาได้นะ อาจจะเป็นไอเดียให้เราไปทำคลิปต่อก็ได้ด้วย ช่วงนี้โหยหาไอเดียมาก สาย เขาเรียกว่าอะไร สายทำไกด์อะเราไม่สู้ แต่ว่าสายเนื้อเรื่องอะเราสู้เว้ย นะ แต่ว่า เขาเรียกว่าใจสู้ แต่ว่าไร้ไอเดีย ใครมีอะไรเสนอก็ได้นะครับ แล้วเนี่ยครับ เกรดน่ารู้ว่า เฮ้ย คลิปนี้นี่แบบว่า อยากจะแท็กคนคนหนึ่งมาดูมากเลย มันคือเมนเขาเลยนะเว้ยวันเนี้ย น้องแบม น้องแบมอยู่ไหม <laughs> น้องแบม พี่เอาเมนน้องมาฝาก <laughs> แบมแบม ใครมาขอเข้าโลก ไม่ <laughs> โคตร โอ้ ไม่ชื่อแบมก็อย่าหวังว่าจะได้เข้า <laughs> น่า ใครเห็นอะไรตรงแผนที่ปะ น่า เมนน้องมา <laughs> นี่ไปคุยกับเมนน้อง ไปกันเลย Let's go let's go เผื่อใครที่เข้ามาใหม่แล้วงงว่าแบมเป็นใคร ก็เป็นหนึ่งในผู้ติดตามนั่นแหละครับ ก็คือเขา ถ้าใครไปดูคลิปช่วงปีใหม่ไอปีส่งท้ายปีเก่าอ่ะ มันจะมีกิจกรรมตอบคำถามก็คือน้องคนนี้แหละ ที่เป็นคนสร้าง แล้วก็แจกรางวัล แล้วเนี่ย เมนน้องเขา นี่ โอ้โห มันนั่งทอดน่องอะไรตรงนี้นาย โอ้โห มองวิว เว้งฟ้าง อันนี้เข้ามามองบ้านเกิดตัวเองป่ะน่ะ ใช่ป่ะ ทางนู้นน่ะ ใช่ป่ะ ทางนู้นนี่คืออินาซุมะใช่ไหม โอ้โห อยากกลับบ้านก็บอกเปโต้ดิ ฮึ่ม น้องแบม พี่เอาเมนน้องมาฝากอ่ะ <laughs>
ん？少し疲れているようだが、
ทำไมดูเหมือนเธอจะเหนื่อยๆนะเจอปัญหาอะไรมางั้นเหรอ
何か悩み事でもあるのでござるか？
เหนื่อยใจเจอคนหล่อเธอ <laughs> ไม่มีอะไรครับ เล็กน้อย เล็กน้อย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
さすが、強い心の持ち主でござるな。
อุ้ยลุกแล้ว มองงี้อย่างกับฝาแฝด
されど、無理は良くない。
แข็งแกร่งจังเลยนะ แต่ว่าการฝืนตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอกนะ
今日は
วันนี้พักสักหน่อยเถอะ
少し休養をとってはどうでござるか。
มีใบไม้ในมือพอดีเลย
ちょうど手元に葉がある。
งั้นเดี๋ยวฉันจะเล่นเพลงให้เธอฟัง
一曲奏でよう。
<laughs> มีคนจะเล่นเพลงให้เราฟังว่ะ น้องแบงค์ <laughs>
この旋律が風となり、
หวังว่าท่วงทำนองนี้จะอยู่เคียงข้างเธอ
これからもお主と共にあるように、
จากทิศทางที่สายลมพัดผ่าน
願いを込めて。
ตลอดจนถึงอนาคตอันไกลโพ้น เดี๋ยว โอ้โห แล้วซูมกล้องขึ้นอย่างนี้เหรอ ไม่เอาสิ เอาหายไปแล้ว อะไรอ่ะ ทำไมความฟินมันแป๊บเดียวอย่างเงี้ย ได้เลย Kaedehara Kazuha ฉันจะรอช็อตสองของเธอ เออ เจอกัน หมี กูยอมให้อภัยนะ เพราะว่าเป็นช็อตแรก แต่ถ้าช็อตสองมันยังสั้นแค่นี้อยู่คือไม่โอเค you know เราต้องได้ฟินกับทุกตัวละครนะเว้ย นะ 5 ดาวจะสู้4 ดาวด้วยชื่อฟิชโชได้ไม่ได้นะมันไม่ใช่นะเว้ย ฟิชนี่คือกูบรรยายได้เกือบ20 นาทีนะ โอเค แต่ก็ครับเข้ามาแค่นี้จริง แต่ว่าเขาก็กร้าวใจอยู่นะ แบบ มาเป่าใบไม้ให้ฟัง บอกว่าขอให้เพลงนี้เป็นกำลังใจให้เธออะไรเงี้ย น้องแบงค์ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ไม่รู้ใครมา ไปละ ขอให้ทุกคนได้ฟินนะ บ๊ายบาย น้องแบงค์